สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่ขังรักที่สุสานตอนที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว ก่อนหน้านี้พระเอกเขาคิดว่าเขาจะพูดให้นายเอกหมดหวังกับโลกภายนอกและเลิกคิดที่จะหนีออกจากที่นี่พอเขาพูดไปแล้วเขาก็รู้สึกว่านายเอกอาจจะเอาเรื่องที่พระเอกพูดนั้นไปใส่ใจและอาจทำให้นายเอกอารมณ์เสียได้ ดังนั้นเขาจึงรีบไปบอกนายเอกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นมันไม่ใช่ความจริง จริง ๆ แล้วพ่อของนายเอกก็รักนายเอกเหมือนกัน พอนายเอกเห็นว่าพระเอกใส่ใจความรู้สึกของเขาและห่วงใยเขาอย่างนี้นายเอกเขาก็ร้องไห้ออกมา แต่พระเอกก็พูดว่าทำไมคุณถึงร้องไห้ ผมบอกแล้วไงว่าพ่อของคุณต้องรักคุณแน่ๆนายเอกเลยพูดว่าที่เขาร้องไห้ไม่ใช่เป็นเพราะพ่อของเขา แต่เป็นเพราะพระเอกต่างหาก คุณเป็นผู้ลักพาตัวที่ไร้สาระมาก ดังนั้นพระเอกจึงถามนายเอกว่าไร้สาระอย่างไร คุณพูดอย่างหนึ่ง แต่กลับทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้ครบร้อยแปดอย่าง คุณมันบ้าไปแล้ว เปล่า ผมเป็นคนไร้สาระ นั้นมันเป็นเพราะคุณ ที่ผมเป็นแบบนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะคุณ แล้วพระเอกเขาก็ลุกขึ้น และกดนายเอกนอนลงบนเตียง สิ่งที่ผมต้องการตอนนี้คือเด็กกำพร้าอย่างคุณ ให้รู้ว่าคุณได้รับความรักอย่างไม่เห็นแก่ตัว แม้เพียงครั้งเดียวในชีวิตก็ตาม เหนือสิ่งอื่นใด สิ่งนั้นสำคัญที่สุดในขณะนี้ เขานอนจ้องมองหน้านายเอก ยกมือขึ้นมาลูบที่ใบหน้านายเอกอย่างอ่อนโยน นายเอกเขารู้สึกถึงความอ่อนโยนของพระเอกที่มีต่อเขา ผมรู้ว่าคนบ้าคนนี้กำลังวางแผนอะไรอยู่ แต่เขาไม่รู้ว่าความตั้งใจของผมที่จะหนีออกจากที่นี่นั้นมันเป็นเรื่องแน่นอนเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนว่า การถูกรายล้อมไปด้วยความอบอุ่น อันบริสุทธิ์นี้ ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อมีใครสักคนห่วงใยคุณ แม้เพียงชั่วขณะก็ตาม มันไม่เห็นแก่ตัวเพียงสำหรับผม นายเอกเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและอ่อนโยนของพระเอกที่มีต่อเขา ดังนั้นเขาจึงหลับตาลงสัมผัสความอบอุ่นนั้นด้วยหัวใจ พอพระเอกเห็นท่าทางของนายเอกอย่างนี้ ก็ทำให้เขาเกือบจะบ้าไปเลย บ้าเอ้ย มีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกดียิ่งกว่าการมีอะไรกันจริงเหรอ แล้วเขาก็บอกนายเอกว่าเขาจะพานายเอกออกไปข้างนอก พอนายเอกได้ยินอย่างนี้ก็ทำให้เขาแปลกใจสุดๆ ฮะ ออกไปข้างนอกงั้นเหรอ คุณจะพาผมไปไหน แล้วพระเอกก็พูดว่าเขาจะพานายเอกไปที่สุสาน จุดที่มีหลุมศพอยู่ เป็นพื้นที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าได้ มันเป็นจุดโปรดของผมในสุสานแห่งนี้ ผมเกลียดบ้านหลังนั้น แต่ผมก็ชอบบ้านหลังนั้นเหมือนกัน ผมอยากจะแสดงมันให้คุณดู พอนายเอกได้ยินพระเอกพูดว่าสุสานแห่งนี้ทุกคนสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ พื้นที่สาธารณะงั้นเหรอ คุณไม่กลัวว่าผมจะวิ่งหนีเหรอ ผมจะไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นอย่างแน่นอน ผมไม่มีทางปล่อยให้คุณหนีออกไปได้อีกแล้ว แต่คุณออกไปไหนไม่ได้ ถ้ายังดูแบบนี้ สุสานจะปิดให้บุคคลเข้าเยี่ยมชมจนถึงพรุ่งนี้ และเจ้าหน้าที่ของผมไม่สนใจอะไรนอกจากงานของพวกเขาเลย ดังนั้นจะไม่มีใครจำนักธุรกิจอย่างคุณได้ คุณยังต้องปลอมตัวก่อนที่เราจะออกไปที่นั่น มานี่สิมากับผม เราไปหาอะไรใส่กันดีกว่า แล้วเขาก็พานายเอกไปที่ห้องเสื้อผ้าของเขา นายเอกเขายังสงสัยเกี่ยวกับประตูที่ถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนานั้น เรากลับมาที่นี่อีกครั้งแล้ว ทางเดียวระหว่างชั้นสองและสามคือบันไดนี้ เส้นทางอื่นๆที่จะไปชั้นสามถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ นายเอกเขาพยายามสังเกตดูเส้นทาง ให้รู้ว่าเส้นทางไหนไปที่ไหนกันบ้าง แล้วเขาก็ถามเพลงว่า คุณเกลียดการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ใช่ไหม แล้วเพลงก็พูดว่า โอ้ ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด และไม่เคยไปไหน และผมก็จะอยู่ที่นี่ตลอดไป มันเหมือนกับว่าผมกำลังรับโทษอยู่ และที่แห่งนี้ก็คือคุกส่วนตัวของผมเอง พอนายเอกได้ยินเพลงพูดอย่างนี้แล้วเขาก็รู้สึกตกใจ ฮะ คุกงั้นเหรอ แล้วพระเอกเขาก็บอกนายเอกว่า แม้ว่าผมจะไม่ค่อยแต่งตัวมากนัก มีสินค้าดีๆไม่กี่ชิ้นที่นี่ อาจจะใหญ่เกินไปสำหรับคุณ แต่คุณจะจัดการเองได้ ผมต้องการให้คุณดูเหมือนคนอื่น เลือกสิ่งที่คุณไม่เคยใส่มาก่อน แล้วนายเอกเขาก็ไปเลือกเสื้อผ้า แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกมา ขณะที่พระเอกนั่งรอนายเอกอยู่นั้น พอเห็นนายเอกเดินออกมา เขาก็ตะลึงจนอ้าปากค้าง นายเอกก็ถามพระเอกว่า แล้วแบบนี้ล่ะเป็นยังไงบ้าง ยิ่งเห็นนายเอกแต่งตัวแบบนี้ก็ยิ่งทำให้พระเอกหลงใหลสุดๆ เขาพูดกับนายเอกว่า พอเห็นคุณเป็นแบบนี้แล้ว ผมไม่อยากออกไปไหนเลย ผมอยากจะใช้เวลาทั้งวันอยู่บนเตียงกับคุณแทน พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็พูดว่า ถ้าคุณกลับคำพูดของคุณ ชาติหน้าคุณก็จะเกิดมาเป็นลา นายเอกเขามองดูตัวเองแล้วเขาก็รู้สึกว่าแต่งตัวแบบนี้แล้ว ผมแทบจะจำตัวเองไม่ได้เลย แล้วเขาก็ถามพระเอกว่าหมิ่นเจ้า หากคุณตกหลุมรักผมจริง ๆทำไมคุณไม่แสดงออกในรูปแบบปกติล่ะ วิธีปกติงั้นเหรอมันคือยังไง แล้วนายเอกก็พูดว่าก็แบบว่าคุณมาจีบผมหรืออะไรประมาณนั้น แต่ทำไมคุณต้องลักพาตัวผมแทน พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็ลุกขึ้นด้วยท่าทางที่โมโหทำให้นายเอกตกใจสุดๆว่าพระเอกจะทำอะไร พระเอกเขาเดินเข้ามาใกล้ๆนายเอกแล้วพูดว่าสวัสดีคนสวย ผมขอเบอร์ของคุณหน่อยได้ไหมทำให้นายเอกตะลึงอ้าปากค้างไปเลย เขาไม่รู้ว่าจะตอบพระเอกยังไง แต่แล้วพระเอกเขาก็ปิดปากของนายเอกเอาไว้และพูดว่า ผมไม่สนใจคำตอบของคุณจริงๆ ผมแค่อยากจะก่ออาชญากรรมเท่านั้น และไม่ใช่ว่าคุณจะสามารถตอบรับการตามจีบของผมจริงๆได้ใช่ไหม และอีกอย่างคุณแต่งงานแล้ว และใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น นี่คือทั้งหมดที่ผมสามารถทำได้ แล้วพระเอกเขาก็จูบนายเอก จากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็นัวเนียกันต่อก่อนที่จะออกไปข้างนอก ตัดภาพมาที่สุสาน พอพวกป้าๆเห็นว่าพระเอกมาที่นี่ ดังนั้นพวกเขาจึงพากันดีใจมาก ฮะดูสิ เจ้านายตัวน้อยของเรามาแล้ว ใครอยู่กับเขากันนะ แล้วพระเอกก็พูดว่า สวัสดีคุณย่า สวัสดีคุณป้า เขาเป็นเพื่อนของผม ผมพาเขามาเที่ยวชมที่นี่ แล้วคุณป้าท่านนั้นก็พูดว่า เขามาเลือกหลุมศพงั้นเหรอทำให้นายเอกแปลกใจสุดๆ รีบปฏิเสธไปว่าไม่ใช่ แม้คุณป้าท่านนี้แล้วก็เห็นว่าท่าทางของนายเอกของเราเหมือนคนใกล้ตายหรือไง นั้นมันหายากมากเลยนะ ปกติแล้วไม่เคยเห็นคุณพาเพื่อนของคุณมาที่นี่มาก่อนเลย มันเป็นครั้งแรก เขาก็หล่อเหมือนกันนะ แล้วเวลานั้นคุณลุงก็เรียกพระเอกว่า คุณชายน้อย เครื่องตัดหญ้าพังอีกแล้ว มาดูให้หน่อยได้ไหม จากนั้นพระเอกเขาก็พูดกับพวกป้าๆว่า เขาจะไปที่นั่นก่อนนะ บอกให้พวกป้าๆตามสบายกันเลย แล้วเขาก็บอกนายเอกว่า เขาจะไปเช็คเครื่องตัดหญ้า และบอกให้นายเอกสามารถเดินไปรอบๆได้ แต่ต้องยืนอยู่ตรงที่เขามองเห็นได้นะ โอเคไหม จากนั้นเขาก็เดินไปเช็คเครื่องตัดหญ้าให้กับคุณลุง หลังจากที่เขาไปเช็คดูสักพักแล้ว เครื่องตัดหญ้าก็สามารถกลับคืนมาใช้งานได้ปกติ พอเห็นท่าทางของพระเอกที่ดูสนิทสนมกับทุกคนที่นี่ และก็เห็นว่าทุกคนต่างก็หัวคึกคักกันอย่างมีความสุข พอเห็นอย่างนี้แล้วนายเอกเขาก็คิดว่าสุสานแห่งนี้ไม่เหมือนที่ผมคิดไว้เลย มันไม่ได้มืดหรือเศร้าเลยสักนิด หมิ่นเจ้าดูคุ้นเคยกับพนักงานทุกคนเป็นอย่างดี เขาดูไม่เหมือนคนบ้าที่จะจับใครไปขังที่คุกหรอกนะ ด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามเช่นนี้ คุณคงไม่เคยเดาได้เลยว่าความมืดมิดถูกฝังอยู่ข้างใต้นี้ จากนั้นพระเอกเขาก็มานั่งพูดคุยกับคุณยาย เขาถามว่าหลังของยายยังเจ็บอยู่ไหม แล้วคุณยายนั้นก็พูดว่า ตอนนี้มันดีขึ้นมากแล้ว ด้วยยาและอุปกรณ์บำบัดที่คุณให้มา ฉันแก่แล้ว ฉันดีใจที่สักวันหนึ่ง ฉันจะได้ฝังอยู่กับคนที่ฉันรัก พอได้ยินคุณยายพูดอย่างนี้ พระเอกเขาก็พูดว่า โปรดอย่าพูดแบบนั้นเลยยาย แต่คุณยายท่านนั้นก็หัวเราะออกมา ไม่เป็นไรหรอกนะ ความตายเป็นเพียงเรื่องของการมอง มันต่างก็เพราะว่าคุณมองมันอย่างไร คุณจะได้รับมันอย่างแน่นอนเมื่อวันนั้นมาถึง พอได้ยินคุณยายพูดอย่างนี้แล้วพระเอกเขาก็รู้สึกเศร้า ตัดภาพมาที่นายเอก เวลานั้นเขาก็เดินไปหาคุณป้าและพูดกับป้าว่า คุณทำงานที่นี่เหรอ และคุณป้าคนนั้นก็พูดว่า อ๋อ อ๋อใช่แล้ว เป็นคุณนั่นเอง ผมอยากจะถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคุณป้า แล้วคุณป้าท่านนั้นก็พูดว่า อ๋อ ได้แน่นอนสิ ว่าแต่ว่าคุณจะถามอะไรเหรอ ไม่รู้ว่านายเอกจะถามหาทางหนีหรือเปล่านะ ทุกคนต้องฝากติดตามตอนต่อไปค่ะ จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ